รู้นายอยากเล่นตลกเอ้ารู้นายอยากเล่นตลกจะบอกความซกมกให้ไปดูตัวให้หรือไม่ได้อยากถูกระเบิดเอ้าเชิญเปิดป้ายหน่อยเป็นไงลูกคุณหม่ำอยากโดนระเบิดเอ้าคุณหม่ำอยากโดนระเบิดเอ้าเชิญเปิดป้ายหน่อยเป็นไร น้องๆมาดู น้องๆน้องๆมาดูทำไมโรงเรียนอะไรเทคนิคจิวนา
หรือว่าไปจีบไอ้ผิน
เป็นไงคะสำหรับอัลบั้มชุดนี้
ก็ดีครับสนุกมากครับ
นะมีมีหลายสไตล์
เข้ากับยุคเศรษฐกิจ ไอ เอ็ม เอฟ ครับ
ใช่ไหม
ครับยุคนี้ต้องช่วยกันครับ
ตอนนี้เล่นละครหรือเปล่าคุณบิลลี่เล่นละครไหม
อ๋อเล่นไปเมื่อกี้ครับที่เล่นระเบิดเถิดเทิงครับ
แม่
ได้ทีมั่ง
เอาเรามาดูข้างหลังกันดีกว่าให้คุณบิลลี่เขาบิลลี่เขาวางระเบิดกันดีกว่าเอามาดู เครื่องสำอางอารอนให้ใครคะ
ใครครับให้ใครครับ
อารอนค่ะ
อ่ะให้ตัวเองก็ได้
ให้คุณบิลลี่เองค่ะ
อ่า เพราะใบหน้าพี่เขาใสไงต้องใช้อังอารอน
ใช่หน้าก็ใส อารอนยาสีฟันสมุนไพรห้าชนิดเฮอร์บริกค่ะ
อันนี้ เอาคุณคุณเท่งก็ได้ครับ
คุณเท่งฟันสวยต้องมาสีนี่เฮอร์บริกเลย
ครับ อันนี้
คาเนสเซนค่ะ
เชื้อเชื้อรานี่ต้องเกี่ยวกับคุณหม่ำ
มา มาแล้วเป็นเชื้อรามาอยู่ใกล้ๆคาเนสเซน
ฉันไม่มีพระเอกมาช่วยอย่างพวกเธอ
อายิโนทาการะผงชูรสแท้ เอ็ม เอส จี ตราภูเขาค่ะให้ใครคะ
แดนนี่ครับคุณแดนนี่ครับ
แดนนี่
ครับ
เนี่ยพวกชอบทำอาหารเนี่ยตอนตัวอ้วนเนี่ย
แล้วก็อันนี้ก็ พี่เด๋อครับ
ซาตินชุดเครื่องนอนเพื่อคุณอ้าวครบครันกันดีแล้วตอนนี้เรามาเปิดดีกว่านะคะจะเปิดอันไหนก่อนดี ฮะ อันไหนดี เปิดซาตินอ้าวดูซาตินดู
ของพี่เด๋อนะครับ
ของคุณเด๋อค่ะ ยังขาวอยู่ยังขาวอยู่ยังขาวอยู่ มีแค่สองลูกเท่านั้นดูอะไรต่อ
เดี๋ยวก็รู้
ดูอารอนเหรอเอาย้ายไปดูอารอน
ของบิลลี่อาสาครับวัน
โอ้ โอ้ อายิโนทาการะค่ะ
ของใครเนี่ย
ใครคะ
อ๋อเพราะว่าจะต้องผัดกัน
แดนนี่
ของคุณแดนนี่ ผงชูรสแท้ เอ็ม เอส จี ตราภูเขา หนึ่งโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมันเล็กเนี่ย แค่นี้เหรอ โอ้เหลือเยอะนี่นี่ของคุณมัมค่ะ
คุณหม่ำนะครับ
โอ้ อ๋อ
เขาบอกไม่เป็นไรผมมาตามโมโอ้ไม่น่าพูดเขา
ของคุณแท่งยาสีฟันสมุนไพรเฮอร์บริกมีสมุนไพรห้าชนิดเหลือสามดู
เหลืออะไรเหลือสามใช่ไหม สามนี่คนไทยแท้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ใครบอก อ่ะตอนนี้รักกันไปทั่วทั่วแล้ว คุณบิลลี่มีอะไรคะ
มีหนึ่ง
วัน
มีหนึ่งคุณแท่งมีอะไรคะ
สามครับ
คุณหม่ำมีอะไรคะ พอแล้วให้พูดแค่นั้น
ผมมามีห้า
คุณเด๋อมีอะไร สอง สอง
เหลือสอง
น้องแดนมีสาม
น้องแดนมีสามน้อง
น้องตั๊กน้องตั๊ก
น้องตั๊กมีหนึ่ง
มา
เอาละค่ะเดี๋ยวจะรู้ว่าวันนี้ใครจะโดนระเบิด